กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้เฮาสิพากันทุกคนมาตำข้าวปุ้นกินเนาะ ว่าสิแซ่บบ่แซ่บกะไปกินนำกันเนาะ ก่อนในการตำเนาะทุกคน ใส่ปลาร้าลงไป เฮาก็ได้ใส่เครื่องครบแล้วเนาะทุกคน หลังจากนั้นเฮาก็สิยวดแล้วก็เอาไปกินเนาะ เฮาก็สิได้มาหน้าตาประมาณนี้เนาะทุกคน ฉะนั้นเฮาก็บ่ต้องรอช้า ไปกินกันเลยเนาะ